สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ช่อง Davin Channel นะคะ จะพาทุกคนไปที่ ป้าบุญล้อมบุฟเฟ่ค่ะ สาขาสมุทรปราการนะคะ พอดีว่า แม่เลื่อน feed ที่ Facebook แล้วไปเห็นเพจหนึ่งซึ่งคือเพจเนี่ยค่ะของป้าบุญล้อม เขาขายโปรโมชั่น คือทานอาหารที่ร้านเขาอะค่ะใบละ 599 บาท 3 ใบในราคา 1,000 ก็เลยแบบสนใจอะไรอย่างนี้ แม่ก็เลยซื้อไว้ลอง เพราะว่าหน้าร้านเขามีอยู่จริงอะไรมีอยู่จริง แล้วอาหารที่เขาถ่ายลงในเพจมันก็ดูน่าสนใจ 1,000 ทานได้ตั้ง 1,797 อะทุกคน มันก็นะน่าลองอะไรอย่างนี้ ก็เลย ลองซื้อไว้ 3 ใบนะคะ 1,000 แล้วก็อายุของ voucher ค่ะมันอยู่ได้ 2 ปี แล้วเราก็อาหารที่เราเลือกทานได้ก็คืออยู่ในเมนูทั้งหมดของเขาของทางร้านนะคะ มีกี่เมนูก็แล้วแต่เมนูละเท่าไหร่เราไปหักลบกับที่เราทานได้ก็คือ 1,797 บาท อย่างเราเลือกไป 300 200 200 ก็คือ 700 เราเอา 700 เนี่ยไปลบกับ 1,797 เลย เราก็จะเหลืออยู่ 1,097 บาทที่เราสามารถทานอย่างอื่นได้อีกนะคะ การสั่ง à la carte ของที่นี่เนาะเขาจะให้เยอะให้น้อยอะไรยังไง รสชาติเป็นยังไง แล้วต้องออกส่วนเกิน มีค่าส่วนเกินหรือมีค่าบาบาบานอกเหนือจาก voucher ตรงนี้ไหม บรรยากาศร้านเป็นยังไง คนเยอะแค่ไหน เดี๋ยวไปชมกันแล้วค่ะเดี๋ยวรีวิว เดี๋ยวแม่จะรีวิวให้นะคะ แต่ต้องบอกก่อนนะว่าไม่ได้อะไรกับเขานะ คือเหมือนกับว่าแค่บังเอิญไปซื้อรีวิว ขอโทษค่ะ แค่บังเอิญไปซื้อ voucher ไว้ก็เลยเหมือนกับว่า อยากมารีวิวให้เพื่อนๆดูเผื่อเพื่อนๆเห็นเพจนี้แล้วแบบเฮ้ยมีจริงเปล่าเขาเปิดจริงเปล่าเขามีหน้าร้านหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็จะได้บอกว่าอ๋อเขามีจริงนะคะ แต่อาหารรสชาติเป็นยังไงถูกปากหรือเปล่า คุ้มไม่คุ้ม เดี๋ยวเราไปดู ตามแม่ไปดูกันแล้วกันว่าช่อง Davin Channel นะคะว่า คุ้มหรือไม่คุ้ม
อีก200เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
โอเคค่ะ ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับ
ขอบครับ
ขอบคุณอะไร GPS เหรอ เหรอ
อยากไปเซเว่น
แล้วกินก่อนเดี๋ยวพาไปซื้ออันนี้ก็มีขนมเหมือนกันโหรถเต็มเลยอ่ะวิน รถเต็มเลยอ่ะ โอเคค่ะตอนนี้เราก็ถึงป้าบุญล้อมบุฟเฟ่แล้วนะคะอยู่ที่สมุทรปราการใช่ไหม ก็เราซื้อคูปองไว้ตั้งแต่ปลายปีนะคะราคา 1,000 บาทแต่เราทานได้ 1,797 บาท มันเป็นโปรโมชั่นของแต่ละรอบของเขานะเราต้องไปดูหน้า Facebook นะคะ Facebook เขาก็ตามนี้เลยป้าบุญล้อมบุฟเฟ่แล้วเดี๋ยวเราไปดูเมนูกันด้านในเลยค่ะว่า มีอะไรน่าทานมั่งแล้วก็บรรยากาศที่นี่เป็นยังไงค่ะไปชมกันเลย ลื่นนะ ลื่นไหม ไม่ต้องฉีดแล้ว โอ้นี่ไง
มีหลายเมนู
มีหลายเมนู มีหลายเมนูเลย ไม่หยอดแม่ไม่มีเหรียญ ไปโก้ยายอยู่ไหนนะ วินพาไปดูหน่อยดิยายอยู่ตรงไหนไม่รู้ ไป เดี๋ยวเราไปดูข้างๆไหมมีน้ำนะริมน้ำตอนเนี้ย แต่แดดค่อนข้างร้อนอยู่นะ Oh no. อันนี้เป็นที่ติดต่อบัตรนะตอนแรกที่เรามาแลกบัตรเนาะแล้วก็เข้าไปทานอาหารด้านในนะคะ มารถชน บรรยากาศรอบๆโอ้เย็นมากเลยนะ เย็นเนาะเธอเนาะไอ้น้ำคือแบบดีอะ แต่แดดมันก็จะร้อนๆหน่อยนะคะ บรรยากาศก็โอเคถ้ามาตอนเย็นน่ะนะ ร้านเขาเปิดกี่โมงถึงกี่โมงวะเธอ10 โมงถึงกี่โมงแล้วกี่เนี้ย2 ทุ่มหรือ4 ทุ่ม 2 ทุ่มหรือ4 ทุ่ม เดี๋ยวไปดูป้ายหน้าร้านอีกทีหนึ่งเขาเปิดถึงกี่โมง อุ้ยตอนเย็นมาท่าทางจะดีอ่ะเธอแต่ไม่รู้ยุงเยอะหรือเปล่าหนุนฉายไปนู้น ไปดูโต๊ะยายกัน โต๊ะยายอยู่ไหนนะ Go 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 ไหนอะยายไปไหนอะ ไหนโต๊ะยายอะ ไม่เห็นโต๊ะยายไหม ไหนอะ อ้าว <laughs> โอเค อะไรฮะเข้าไปเลย อ่ะเข้าไปนั่งข้างใน จาน อ๋อจานน้ำจิ้ม ถ้วยแบ่ง แล้วก็มีช้อนส้อม นี่นะหน้าตาบัตรเป็นอย่างนี้3 ใบใบละ599 บาทนะคะไปเติมน้ำกันก่อนเลยค่ะ รอยายด้วยนะครับ นี่รายการอาหาร อันนี้จะเป็นผัดยำต้ม
อ๋อมีน้ำผลไม้
เอาอะไรดีอ่ะ ก็ราคาก็กลางๆนะคะ มีแกงพะแนง ยำรวมมิตร อุ้ยยำวุ้นเส้นทะเลอีกแล้ว <laughs> เป็นอะไรที่แพ้ ขอยำก่อนเลยนะ ไข่ตุ๋นหม้อไฟไหม
มีไข่นึ่งมะนาวนะ
ดูก่อนนะ หมึก อุ้ยแซลมอนแซ่บเธอ แซลมอน อร่อยไหม ยกนิ้วหน่อย ยกนิ้วหน่อยจุ๊ดู หิวอยู่ หิวอยู่แม่มาให้ยกนิ้วอะไรเนี่ย
อ้าปากเลย ตกนะ อ้ำ อ่า อะไรนะครับ ฮะ อ๋อ จะดูเหรอ
Oh no!
หมดแล้ว ไม่ติด ไม่ติด เดี๋ยวให้เขามาจุดให้เนาะ
ดับแล้วเหรอ
เดี๋ยวให้เขามาจุดให้ มันดับแล้ว
มันดับหรือมันหมด
มันดับ เอ้ย มันไม่ติด
เนี่ยเรียกเขาดิ
กินกุ้งไหม
อาหารดีนะคะดีมาก
กุ้งไหมพ่อเอากุ้งให้เอาไหม
รสชาติอาหารดี
อ่า
ให้อาหารจานใหญ่ แล้วก็คุ้มอยู่ค่ะ บรรยากาศดี ไม่ร้อน
บางเอาอะไรนะ
แล้วก็พนักงานบริการดีนะคะ
แกะอะไร หืม เอานี้เหรอ
10
โอเค
ให้
อ่ะ
8 ถึง 9 เลย 8.5 เพราะว่าอันนี้มามันก็มีอากาศร้อนๆนิดนึงเนาะ
รองเท้าไปไหนอ่ะรองเท้าหายนะ
แล้วก็มีที่อาหาร
ขอบคุณครับ
ที่ไม่ได้อาหารตามที่ต้องการนิดหน่อยหักคะแนนนิดเดียว <laughs>
สีฟ้า ใช่ไหม
ขอกินก่อนนะ มันอร่อยมากเลย ถ้าใครจะตามมาก็ตามมานะคะ เดี๋ยวมาดูตอนท้ายว่ามีค่าเสียหายอะไรเท่าไหร่
หืม
แต่ที่แน่ๆมันมี
ดมเหรอ ว้าว
เขาเรียกอะไรค่าน้ำ refill ค่ะคนละ 35 บาท
ไปกินก่อนไปนั่ง
นอกเหนือจากที่บัตร à la carte ของเราอะเนาะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาดูค่าเสียหายกันนะคะว่า
พ่อดัน
เกินไหม มีส่วนเกินไหมนะคะ เพราะว่าสั่งกันไม่บรรยะบรรยังเลย
พ่อให้
มีวุ้นเส้น
ใช่ กระทะ
กุ้งดองซีอิ๊ว กุ้งแช่น้ำปลา ต้มยำกุ้ง แซลมอน แซลมอนแซ่บ แล้วก็ กุ้งเผา แล้วก็มีหมึก โอ้โห ได้ไอติมมาเหรอ ไหนแม่ดูจิ อร่อยไหม เป็นไอติมเหรอ ตักได้ไหมอ่ะ เธอเอาใบออกให้ลูกหน่อย ย่ำมี หันมายิ้มด้วย กินเยอะๆนะ เขียนหนวดโอ้ อุ้ยแก่เลยอะวิน อุ้ยตายแล้วอุ้ยทุกคนมองหมดแล้วเนี่ย หนวดดำเลยอะ Oh no. เนี่ยหนวดดำเลยเนี่ยตรงเนี้ยโอ้โหเขียนหนวดโอ้โห
ทาปากทาปาก
มันดำไปแล้วเหรอ
โอเค
กินเก๊กฮวยด้วยไปแล้วเร็ว
อันนี้ไว้ให้ก่อน
กลับยังครับ กลับยังลูก กลับยัง กลับยังครับ เอาไม่กลับแล้ว ทีนี้ไม่กลับแล้ว
กินข้าวอยู่
ไม่รู้อ่ะเขาไม่ให้ถือไปนะ ไม่เป็นไรก็กินเสร็จก่อน เดี๋ยวเราไปคิดตังค์กันเนาะวินเนาะ กี่บาทนะ กี่บาท50 บาท ไปคิดตังค์กันค่ะหลังจากที่ซื้อ voucher มา3 ใบนี่นะ เราดูกันว่าเรากินไปกี่บาท ชำระเงินตรงนี้เลยป่ะคะหรือว่ายังไง
อย่า
โต๊ะ44ค่ะ3ค่ะ ค่ะ รถไฟฟ้าส่งอาหาร
เขาขี้เกียจเดินหน่อย
สำหรับวันนี้ก็มีรายการอาหารประมาณกี่รายการนะ10 กว่าได้นะ
ที่กินไป
ไหนดู ทั้งหมด17 รายการ ออกเพิ่มประมาณ540 บาทค่ะแต่ค่าน้ำมันก็ ไป100 กว่าบาทแล้วอ่ะ ก็สรุปว่าออกประมาณ300นิดๆจากรายการอาหารทั้งหมดนะคะประมาณ17 รายการค่ะทั้งหมด ก็คือว่าคุ้มอยู่นะโอเคอยู่กับรายการนี้ ถ้าถามว่าคุ้มไหมเธอโอเคไหม
ก็โอเคอยู่
รสชาติดีอยู่เนาะใช้ได้
ใช้ได้อยู่
แต่ให้มาอีกไหม
ไม่มา
ทำไมอ่ะ มันไกลเหรอ
มันไกล
มันไกลไปเหรอ อันนี้ที่มาเพราะว่า จำเพจผิดแล้วก็จองผิดก็เลยต้องมาไกลถึงขนาดนี้นะคะมากินข้าวไกลมากวันนี้มาถึงสมุทรปราการเพื่อมากินข้าวหนึ่งมื้อค่ะ แต่ก็ รสชาติกับบรรยากาศก็โอเคค่ะได้อยู่แล้วก็ อาหารไม่ขี้เหร่แต่ละจานคือจานใหญ่ ให้ปริมาณเยอะก็ใครที่จะมาก็ ไม่ต้องสั่งเยอะนะคะค่อยๆสั่งเพราะว่าเวลากินถึง3 ชั่วโมง ก็คือมันจะมีรอบเหมือน10 โมงบ่ายโมง แล้วก็ รอบ4 หรือ 5 โมงเนี่ยค่ะอีกรอบนึง แต่ละรอบก็จะใช้เวลาประมาณ3 ชั่วโมงเขาจะให้เวลากินประมาณ3 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นทุกคนไม่ต้องรีบสั่งค่อยๆทยอยสั่ง กินหมดแล้วค่อยสั่งใหม่เพราะว่ามันเยอะอาจจะโดนปรับได้นะคะเพราะเห็นเขาเขียนว่าปรับแต่เราก็กินไม่เหลือ ให้ใครเลย อาหารไอ้ของหวานไปอีก2 อย่างนะอร่อยอร่อยทุกอย่างเลยทั้งของหวานของคาวเลยนะคะไปยังพร้อมกลับบ้าน มา let's go ไม่ไหวแล้วหมา
ไป กลับบ้านกัน
ลงมาดีๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นนะ โอ้ย